Test scanner ไร้สายนะครับ ตัวนี้จะใช้เชื่อมต่อกับคอมเลยนะครับ คู่มือก็มีแค่ สาม ตัวนี้นะครับ Factory Default Uninstall HID Mode นะครับ ตัวนี้จะตัดการเชื่อมต่อกับฐานนะครับ แล้วก็ HID Mode ก็คือมันจะปล่อยสัญญาณออกมาจากตัวมันนะครับ แล้วก็มาค้นหาในคอมนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อตัวนี้มาเลย รุ่นมันนะครับ เอ เอฟ เจ็ดเก้าศูนย์ Bluetooth นะครับ ตัวนี้เลย เอ เอฟ เจ็ดเก้าศูนย์ Bluetooth บี ที นะครับ ก็ Connect เลย มันให้ใส่พินนะครับ พินมันก็คือ ศูนย์ แปด ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กดเชื่อมต่อ มันจะมีเสียงนะครับ ตัวนี้กดเสร็จสิ้นไป เปิด Notepad มาเทสงานนะครับ หาตัวอ่านบาร์อันนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ใช้งาน มันต้องมีเคเบิลนะครับ เคเบิลเอาไว้ชาร์จนะครับ แบตก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ